ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้ขอพาดูรถเครื่อง หนึ่งจุดแปด สำหรับสาย H อีกหนึ่งคันนะคะ และคันนี้เป็น Honda Civic FB นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ที่แบบ โอ้โห เรียกได้ว่า คือสภาพเลี่ยมมากนะคะ มากกอไก่ล้านตัว <laughs> สวยมากเจ้าของเดิมดูแลดีสุดๆนะคะ และคันนี้มาพร้อมกับ Book Service นะคะ ติดรถมาให้ ราคาเดิมคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้นะคะ ลดให้อีก หกหมื่น บาทค่ะนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ โชคดีรับส่วนลดทันที หกหมื่น บาทค่ะ จบสดได้ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดมาให้พิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ Honda Civic FB นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายนอกเลย คันนี้นะคะ รถสีสวยไม่เหมือนใครนะคะ กระจังหน้าเท่ๆ ลายเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ H โครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด High iVTEC มาให้ด้วย ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้นะคะ ลงแม็กยางใหม่ให้ด้วยนะคะ เป็นยาง
ให้น้องเอาไว้นี่ก่อนนะ
ใหม่ๆเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ กับแม็กเวลด้วยนะคะ แล้วก็แม็กลายดาวนะคะ ตัดลายเส้นนะคะ ที่เป็นลายเส้นโครเมียมนะคะ โห ล้อเวลสวยมากๆเลยทุกคน ว้าว ด้านข้างนะคะ กระจกนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างแบบนี้เลยนะคะ มือจับนะคะ ก็จะเป็นมือจับแบบสีน้ำตาล สวยๆ สีเดียวกับตัวรถค่ะ กันสาดนะคะ มาพร้อมใช้งาน Used for Civic ตรงรุ่นนะคะ กันสาดเป็นอะไรที่แบบทำให้ตัวรถนะคะ ดูจัดเต็มมากๆ สวยจริงๆ นี่เลยนะคะ โอ้โห สวยเลี่ยมมากทุกคนนะคะ คือเราเห็นรถเองเรายังชอบยังประทับใจเลยอะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ สอง ตำแหน่งนะคะ พร้อมกับ Front Civic นะคะ โลโก้ H นะคะ หนึ่งจุดแปด iVTEC นั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรานะคะ มาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เปิดตรงนี้ โอเค มาดูกัน โอ้โห ดูสิคะ เจ้าของเดิมคือรักรถสุดๆอะทุกคนนะคะ อันนี้คือห้องสัมภาระของเขานะคะ ห้องสัมภาระนะคะ มาพร้อมกับแผ่นนะคะ แผ่นกระดานนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ครบเลยนะ นะคะ ก็จะมียางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ จะใส่ไว้ให้ครบในบ็อกซ์แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระก็กำลังสวยกำลังดี มาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งภายในนะคะสำหรับโซนผู้โดยสารนะ เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังดำแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็จะเป็น two-tone นะคะ นี่ เป็นสี two-tone มาให้พร้อมที่วางแก้วนะคะ แบบ two in one นะคะ สามารถพักแขนได้วางแก้วได้ด้วยนะคะ แผงประตูนะคะ ระบบล็อกออโต้หมดเลยนะคะ ปรับกระจกระบบไฟฟ้าตรงนี้ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ Econ Mode ก็มาด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมัน รักสิ่งแวดล้อมเบาะคู่หน้าก็จะเป็นชุดเบาะหนังนะคะ สวยๆแบบนี้มาให้เลย พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ด้านซ้ายก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่ปรับใช้งานนะคะ เชื่อมต่อเมนูได้ ปรับซอสต่างๆได้นะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ คอนโซลของเขามันมี สอง ชั้นนะ มีด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านบนอีกชั้นหนึ่งด้วย ตรงกลางคอนโซลนะคะ กดปุ่มง่ายๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ นี่ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ แล้วก็แอร์ปรับใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ อยู่ตรงนี้ Power Outlet อยู่ตรงนี้ค่ะ มีเก๊ใส่ของกระจุกกระจิกให้ และนี่ค่ะ ที่วางแก้วนะคะ เปิดสไลด์ได้เลยนะ ง่ายๆมากนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ และคันนี้มี book service นะคะ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะ มาให้ภาษีพรบต่อให้แล้วนะคะ นี่ด้านบนพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ เปิดไฟง่ายๆซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้คันนี้นะคะ รับส่วนลดทันที หกหมื่น บาทนะคะ ถ้าบอกว่ามาจาก YouTube นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายค่ะ เอาส่วนลดไปอีก หกหมื่น บาทนะคะ พิเศษที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และคันนี้ค่ะ ผ่อนเบาๆเพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดไปเลยค่ะ ถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ยังไง Subscribe ไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ จะได้มีรถสวยๆนะคะ เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะ เพราะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยจ้า